นี่เธอ เธอจูบฉันเหรอ
หิมะแรกในชีวิตกูเลยอะ
งี้ก็แสดงว่ากูได้เป็นคนแรกในชีวิตที่ได้ดูหิมะกับมึงอะดิ
ก็ใช่แหละ ทำไมวะ
คราวหลังอะ เวลามึงเห็นหิมะตกอะ มึงจะได้นึกถึงกูไง
ลืมตาได้แล้ว
หมาของคุณฉันเอากลับไปนะคะ เพราะว่าฉันก็จะ เอาคนของฉันกลับไปเหมือนกัน อ๋อ หมอชาเขาเป็นคนของฉันนะคะ
มันอยากทำเพราะมันบอกว่า มันมีมันไม่สนับสนุนมันแล้วก็บังคับให้มันเล่นละครคุณธรรมอะไรก็ไม่รู้ นางบอกว่ามันปลอมอ่ะ Shut up!
มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ กฎของสุภโลไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
นี่ผู้รักษากฎจะมาแหกกฎใช้ความรุนแรงเลยเหรอ แต่กูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงต่อยกูหนึ่งทีอะ กูจะจับมึงจูบหนึ่งที เอาปะ
ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้น ผมไม่มองอยู่แล้ว คนอเมริกัน no bra เป็นปกติ
พูดแบบนี้แปลว่าคุณมอง
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมอง แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
ล้อเล่น
ถ่ายรูปดีกว่า ไป โทษนะคะ โทษนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
เอามาเลย เดี๋ยวมึงอะชอบถ่ายเบอร์ กูถ่ายให้
กูถ่ายได้
ถ่ายไม่เก่งครับ ผมเอง
อ๋อค่ะ
หนึ่งสองสาม